โหล test test 1 2 3 4 5 สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะอยู่กับผมเหมือนเดิมเนาะแอดกอน Samurai Thailand นะครับ คลิปนี้นะพอดีมีลูกค้าขอดูดาบเล่มหนึ่งนะฮะจะเป็นดาบเล่มนี้ บอกว่ารีวิวลง YouTube รีวิวรายละเอียดลง YouTube ให้ผมหน่อยนะโอเค เดี๋ยวจัดให้เลยนะฮะดาบเล่มนี้จะเป็นขนาดคาตานะปกตินะครับ 103 เซนติเมตรตัวนี้จะเป็นงานพรีเมียมนะพรีเมียมแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ เรามาเริ่มจากส่วนของด้ามจับกันเลยนะ ส่วนของด้ามจับตัวนี้จะเป็นขนาดปกติเลยนะครับ 27 เซนติเมตรนะครับทำจากไม้แล้วก็หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีขาว นี่นะครับ หนังกระเบนแท้สีขาวแบบนี้เลย พันด้วยผ้าสีดำนะฮะ พันด้วยผ้าสีดำแล้วก็ตอก2หมุดไม้ไผ่นะครับ หมุดไม้ไผ่แบบนี้นะ นี่นะครับ นี่เลย ดูอีกฝั่งนะฮะ เป็นกระเบนแท้สีขาวแบบนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ พันด้วยผ้าสีดำนี่ครับ มี2หมุดไม้ไผ่ แล้วก็ fitting นะฮะของ fitting นะฮะ fitting ตัวนี้จะเป็นทองเหลืองแท้นะครับ เป็นทองเหลืองแท้นะฮะ เป็นงานแบบนี้เลย นี่นะ นี่นะครับ เป็นงานคล้ายๆโครงกระดูกนะฮะ เป็นกระดูกมังกรนะฮะ แบบนี้เลย เป็นโครงกระดูกมังกรแบบนี้นะครับ สวยงามสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ ดูอีกฝั่งนะฮะ นี่ เป็นโครงกระดูกมังกรแบบนี้นะครับ นี่นะ สวยงามเลยทีเดียวเนาะ นี่นะครับทำมาจากทองเหลืองแท้นะฮะ ทองเหลืองแท้นะครับ แล้วก็ส่วนอื่นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฟูชิคาชิระเมนุกิก็จะเป็นส่วนของมังกรหมดนะฮะ เมนุกิก็เป็นตัวมังกรแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมังกรนะครับ นี่นะ ต่อไปส่วนของฝักดาบตัวนี้จะเป็นไม้แท้นะฮะ เป็นไม้แท้ทำเป็นสีดำผิวส้มนะครับ สีดำผิวส้มเนาะ แล้วก็พันด้วยผ้าสีดำเส้นใหญ่แบบนี้ นี่เลย นี่นะครับ สีดำผิวส้มแบบนี้เลย นี่ ขนาดความยาวรวมก็ 103 เซนนะฮะ ตามที่แจ้งไปเลยนะครับ โอเค ต่อไปนะ เรามาดูส่วนของใบดาบกันนะครับส่วนของใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็ก T10 นะครับ เหล็ก T10 แท้นะครับ เหล็ก T10 แท้ทำการตีทบนะครับ เหล็ก T10 แท้ตีทบนะ แบบนี้เลย ตีทบพับไปพับมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้สันหนา 8 มิลนะครับ สันหนา 8 มิลเปิดคม 100% เป็นเหล็ก T10 แท้ตีทบแล้วก็ทำฮามอนแท้ขัดขุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นการขัดขุ่นครึ่งใบนะ ตรงหลังตรงนี้นะ ตรงหลังตรงนี้จะเป็นแบบใสนะส่วนข้างล่างไปที่เป็นคมตรงนี้จะเป็นแบบขุ่นนะครับ เห็นไหม มันจะแยกกันชัดเจนแบบนี้นะครับ นี่เลย แล้วก็เปิดคม 100% นะฮะ ฮามอนแท้ด้วย นี่เลยนะครับ สวยงามเลย แบบนี้นะครับ นี่ สันหนา 8 มิลนะฮะ ขนาดความกว้างของใบดาบก็อยู่ที่ 3.2 เซน แล้วก็ไล่เฉลี่ยไปที่ปลายดาบอยู่ที่ 2.9 เซน นี่นะครับ สวยงามเลยทีเดียวเนาะนี่นะครับ เป็นเหล็กT10แท้ตีทบนะฮะ ดูอีกฝั่งนะครับ นี่ฝั่งนี้สวยงามมากเห็นไหม นี่แยกกันชัดเจนนะฮะหลังใส ครึ่งล่างเป็นแบบขุ่นนะครับ ใช้งานได้จริงแน่นอนเนาะไม่ว่าฟันขวดน้ำฟันไม้ไผ่สบายๆนะฮะ นี่เลย ใครที่ชอบ T10 ตีทบ หรือว่าชอบลายตีทบสวยๆแบบนี้เล่มนี้ตอบโจทย์เลยนะฮะ ราคาเล่มนี้จะอยู่ที่ 7,500 บาทนะฮะ 7,500 บาทส่งฟรีนะครับ ของที่ได้ในชุดก็จะมีดาบนะ มีดาบ มีชุดทำความสะอาด มีถุงผ้าแพรนะฮะ มีกล่องให้นะฮะ มีใบเซอร์ให้นะฮะ นี่เลย 7,500 บาทส่งฟรีนะครับสำหรับดาบเล่มนี้รายละเอียดตามนี้เลยนะฮะ fitting ทองเหลืองนะฮะลายมังกรเป็นกระดูกมังกรแบบนี้ นี่นะ ฝักดาบสีดำนะฮะฝักดาบสีดำผิวส้ม เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบแบบ คลาสสิกคลาสสิกนะฮะชอบแบบคลาสสิกคลาสสิกเลย เล่มนี้ตอบโจทย์แน่นอนฮะคลาสสิกแต่พรีเมียมนะครับโอเค วันนี้ก็มารีวิวให้ชมเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปของทาง Samurai Thailand นะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะแล้วก็ใครที่ชอบดาบเล่มนี้นะก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาก็แล้วกันนะ 7,500 บาทนะฮะส่งฟรีนะครับใครสนใจใครอยากได้สอบถามกันเข้ามาครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ